มีนักปรัชญา ชาวอเมริกันคนหนึ่ง เป็น นักคิดที่มีชื่อเสียงมาก เสียชีวิตไปได้หลายสิบปีแล้ว แกเป็นคริสต์นะ และมีบทสวดบทหนึ่งที่มีชื่อมาก แล้วก็ เป็นบทสวดที่ ให้ข้อคิดที่ดีนะสำหรับ คนทั่วไปไม่เฉพาะชาวคริสต์ ถึงแม้ว่าจะเป็นบทสวดภาวนาถึงพระเจ้า เป็นบทสวดสั้นๆนะ3 บรรทัด คือเขา ภาวนาถึงพระเจ้าว่าขอให้ข้าพเจ้า มีความสงบ ในการยอมรับ สิ่งต่างๆที่ข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แล้วขอให้ข้าพเจ้ามีความกล้าในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงได้ แล้วขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญา ในการแยกแยะความแตกต่างของสองสิ่งนี้ หมายถึง สิ่งที่ เปลี่ยนแปลง ไม่ได้แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราใคร่ครวญดูนะมัน ให้ข้อคิดที่ดี เป็นการ เรียกว่าสรุป รวบยอด โจทย์ที่สำคัญของชีวิตนะ โจทย์ที่สำคัญของชีวิตในประการแรกคือว่า ในชีวิตของทุกคนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอยู่สองอย่าง ปัญหาที่เปลี่ยนแปลงได้หรือแก้ไขได้ กับปัญหาที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้หรือแก้ไขอะไรไม่ได้ ซึ่งเราจะพูดว่าเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงในชีวิตคนเราเนี่ย มันก็มีแค่สองอย่างนะ เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้ กับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้ นี่คือโจทย์ข้อแรกนะโจทย์ข้อที่สองคือว่าเราควรทำอย่างไรกับเหตุการณ์เหล่านี้ เรโนไนเบอร์นี่แกก็บอกว่าเนี่ยสำหรับสิ่งที่ เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เราควรยอมรับด้วยใจสงบ ส่วนสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะ เราควรมีความกล้าในการเปลี่ยนแปลง สองสิ่งเนี่ยที่เขาพูดมาเนี่ยนะ ถ้าว่าไปแล้วก็เป็นหลักนะในการดำเนินชีวิตของคนเราเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในเมื่อคนเราจะต้องเจอกับ เหตุการณ์ปัญหาหรือความทุกข์ ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือทำอะไรไม่ได้เลย มันก็คงไม่มีอะไรดีกว่าการยอมรับ เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้ มันเช่นอะไรบ้างนะเช่นความตายเนี่ย ไม่มีใครหนีความตายพ้น และไม่ใช่แค่ความตายของเรานะ ความตายของคนที่เรารักด้วย ก่อนที่ความตายจะมาถึงตัวเราก็ต้องเจอความตายที่เกิดกับคนที่เรารัก ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ พี่น้องเพื่อนฝูงคนรักลูกหลาน มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ตรงที่ว่าเมื่อตายไปแล้วเนี่ยนะ ให้ฟื้นคืนมาก็ไม่ได้ แล้วก็มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ตรงที่ว่า ไม่มีใครหนีพ้น นอกจากความตายคนที่เรารักหรือคนที่ใกล้ชิดคนรู้จักแล้ว ไอ้ความสูญเสีย ของรักเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างที่สูญเสียไปแล้วนี่มันก็เอากลับมาไม่ได้นะ เสียแล้วเสียเลยนะ เช่นไฟไหม้บ้าน หรือว่า ของรักที่พ่อแม่มอบให้เป็นมรดก สูญหายไป หรือที่จริงแม้แต่ทรัพย์สินหลายอย่าง ที่ถูกขโมยไปหรือสูญเสียไปเนี่ย หลายอย่างก็เอากลับคืนมาไม่ได้นะ ซึ่งมันก็ยากกันนะที่เราจะรู้ว่าอะไรบ้างที่ หายไปแล้วเอากลับคืนมาได้ อะไรที่หายไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้ อะไรที่หายไปแล้วกลับคืนได้ก็ต้องขวนขวายหามา หรือค้นหาให้เจอ แต่ถ้าเรารู้ว่าอะไรที่มันหายไปแล้ว ไม่มีทางเอากลับคืนมาได้ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราคงไม่เสียเวลาไปหาไปค้นหา สิ่งที่ทำได้ประการเดียวคือทำใจยอมรับ แล้วตรงนี้ก็เป็นเรื่องยากนะ ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าของที่หายนี่อะไรบ้างที่ มันมีโอกาสที่จะหาเจออะไรบ้างที่ไม่มีโอกาสที่จะหาเจอ ไม่ใช่ไม่ต้องอื่นไกลนะของที่ตกลงน้ำในสระเนี่ย ตกลงน้ำในสระเนี่ย เราไม่มีทางรู้เลยนะว่า ถ้างมแล้วจะเจอป่ะ งมด้วย เครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่นะ ถ้าเรารู้ว่างมแล้วไม่เจอเราก็คงไม่ทำไม่เสียเวลาตั้งแต่แรกแต่เราไม่รู้ไง เราก็ต้องลองงมก่อน แต่บางครั้งเราพูดว่างมไปแล้วมันก็สูญเปล่าเสียเวลา นอกจากของที่สูญหายไปแล้วนะมันก็ยังมีอีกหลายอย่างนะ บางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่ว่า มันก็เป็นปัญหาที่ สร้างความทุกข์ให้กับคนเราไม่มากก็น้อย เช่นสอบตกเนี่ยนะ สอบตกเนี่ย มันแก้ตัวได้ก็จริงนะแต่ว่า ไอ้ที่สอบไปแล้วเนี่ยแล้วตกเนี่ยมัน จะให้มันกลายเป็นสอบได้นี่ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หรือที่ง่ายๆคือรถติดนะรถติดบนทางด่วน อาจจะเป็นเพราะมีอุบัติเหตุข้างหน้า หรือเพราะฝนตก ทางลื่น พวกเราก็รู้อย่างเวลารถติดเนี่ยนะ เราทำอะไรไม่ได้เลยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้ และถึงตอนนั้นเนี่ยเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ควรจะทำยังไง นีเบอร์เขาบอกว่าเนี่ยก็ให้ยอมรับ ซะ แต่ไอ้การยอมรับไม่ใช่เรื่องง่ายนะ อาจจะยอมรับด้วยเหตุผลแต่ว่าใจมันไม่ยอม เอาแค่ง่ายๆรถติดเนี่ยนะแล้วก็ยอมรับนะมันติด แต่ใจมันไม่ยอมรับ มันก็เลยกังวลวิตก ตรงนี้แหละนะที่เขาขอให้พระเจ้าเนี่ยมอบความสงบให้กับเขา คือยอมรับมันได้ด้วยใจสงบ คนเราเนี่ยถ้าว่าสามารถยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ด้วยใจสงบนี่ ความทุกข์มันลดไปเยอะเลยนะ เพราะบ่อยครั้งเนี่ยเราก็โศกเศร้า เมื่อคนรักตายจากไป หรือบางทีไม่ได้ตายจากไปนะแต่ว่าป่วยด้วยโรคร้ายที่รักษาไม่หาย โรคร้ายที่รักษาไม่หายเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เรา ทำอะไรไม่ได้ หมายความว่าสุดท้ายก็ตายสถานเดียว แต่หลายคนก็ทำใจไม่ได้นะ ยิ่งเป็นโรคร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยแล้วเนี่ยโอ้มันทำใจยากมาก แม้จะรู้ทั้งรู้นะว่ามันทำอะไรไม่ได้แต่มันก็ ยอมรับไม่ได้ หรือถึงยอมรับได้ก็ยอมรับแบบ ยอมรับด้วยเหตุผลแต่ใจมันไม่ยอม มีคนถามว่าเป็นอะไรก็บอกว่าเป็นมะเร็ง แต่ว่ามันยังเศร้าอยู่ข้างในมันก็ยัง มีความเครียดอยู่ข้างใน ก็เหมือนกับคนรักตายจากไปเนี่ยก็ยอมรับได้นะว่าเขาตายไปแล้วใครถามเขาก็บอกตายไปแล้ว พ่อตายไปแล้ว ลูกตายไปแล้ว สามีตายไปแล้ว อันนี้เรียกว่ายอมรับแต่มันไม่ได้ยอมรับ อย่างเต็มร้อยนะเพราะว่าลึกๆก็ยังเศร้า มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ มีผู้ชายคนหนึ่ง เป็นคนที่รักครอบครัวมากดูแลครอบครัวอย่างดี เป็น Family Man แล้ววันหนึ่งก็ป่วย ภรรยาเขี้ยวคงป่วยไม่มาก ก็ไม่ได้ขวนขวายอะไรเท่าไหร่ แต่สุดท้ายเนี่ยบอกว่าเป็นโรคร้ายนะ มะเร็ง เป็นมะเร็งตับ แล้วก็ลามเร็วมากนะ ไม่กี่อาทิตย์เนี่ยก็เสียชีวิต ฝ่ายหญิงนี่ ทำใจไม่ได้นะ รู้ทั้งรู้นะว่าสามีตายไปแล้วแต่ทำใจไม่ได้ ทุกวันก็ยัง ทำอาหารให้สามีกินเอามาวางไว้ตรงโต๊ะ ที่สามีนั่งเป็นประจำ แล้วก็โทรศัพท์ไปที่เบอร์สามี เพื่อจะได้ฟังเสียงที่อัดเอาไว้ มันมีเครื่องอัดเครื่องตอบ answering machine อยู่ในเครื่อง อยากได้ยินเสียงสามี ทุกวันทุกวัน เสมอกับว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แต่แน่นอนนะก็เป็นการยอมรับแบบ ทำใจไม่ได้ก็เศร้า เศร้าเสียใจไม่เป็นผู้เป็นคนเท่าไหร่ อาจจะว่าไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัวแล้วเพราะถ้ารู้เนื้อรู้ตัวก็คงจะไม่ทำอย่างนั้น อันอย่างนี้เรียกว่ายอมรับแบบไม่เต็มที่นะ เพราะถ้ายอมรับอย่าง สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะเกิดความสงบ นะ จริงๆแล้วในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะถ้าหากยอมรับได้อย่างแท้จริงเมื่อไหร่มันก็เกิดความสงบเมื่อนั้น แต่ว่าถ้ายังยอมรับแค่ ยอมรับด้วยหรือในระดับเหตุผลเนี่ยมันก็ยังมีความเศร้าโศกมีความคับแค้นมีความวิตกกังวล ซึ่งตรงนี้แหละเป็นที่มาแห่งความทุกข์ของผู้คน เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าสามารถจะยอมรับได้ด้วยใจสงบเนี่ยมันจะช่วย ลดความทุกข์ไปได้เยอะ ไม่ต้องอะไรยอมรับ รถติดได้ด้วยใจสงบ เพื่อน ไม่มาตามนัด หรือว่าเพื่อน เขาติด ก็มาไม่มาตามนัดเพราะรถติดนะก็ยอมรับได้ ชีวิตมันก็จะสงบขึ้นเยอะเลยมันจะมีความสุขขึ้นมา วันนี้ทำยังไงเนี่ยคนเราถึงจะยอมรับ เหตุการณ์ต่างๆโดยเฉพาะที่เหตุการณ์ร้ายแรงด้วยใจสงบได้เนี่ย ในทางพุทธศาสนาท่านก็บอกว่าเนี่ยมันต้องมีปัญญา มีปัญญาที่เห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง มีปัญญามากพอที่จะตระหนักถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งที่ไม่อาจจะบังคับบัญชาได้ คือเข้าใจเรื่องไตรลักษณ์ เข้าใจจนไม่ยึดติดถือมั่น ดังนั้นเนี่ยเมื่อของหายสูญหาย มันก็ ไม่เศร้าโศกเสียใจยอมรับได้ ตราบใดที่มีความยึดติดถือมั่นนะแม้มันจะ รู้ ว่าของสูญไปแล้วคนรักตายจากไปแล้วแต่มัน ยังเศร้าโศกใจมันยังไม่ยอมรับ เพราะยังมีความยึดติดผูกพันอยู่ แต่เมื่อเนี่ยมีปัญญาเห็นชัดนะว่า มันไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้ไม่ว่าจะเป็นคนรักของรัก หรือแม้กระทั่งร่างกายนี้ ถึงเวลาเจ็บป่วยก็ ยอมรับได้ไม่โวยวายตีโพยตีพาย อย่าว่าแต่อะไรเลยแม้กระทั่งเวลาแก่เนี่ยนะ ความแก่ก็เป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ได้แต่ชะลอ บางคนก็รู้ว่าตัวเองแก่ แต่ไม่ยอมรับ ใครมาเรียกป้าเรียกลุงนี่โกรธนะ ใครมาเรียกว่าคนแก่นี่ก็ไม่พอใจนี่แสดงว่ายังไม่ยอมรับ เพราะยังมีความยึดติดถือมั่นในรูป ยึดติดถือมั่นในความ ในร่างกายในความหนุ่มความสาว แต่ถ้าเกิดว่าใจเนี่ยมันคลายความยึดติดถือมั่นเพราะเห็นเข้าใจในเรื่อง ไตรลักษณ์ มันก็จะวางได้พอวางได้มันก็ ยอมรับได้ เหมือนนางกีสาโคตมีเนี่ยที่เคยเสียลูกแล้วยอมรับไม่ได้ ยอมรับไม่ได้ขนาดที่เรียกว่าไม่ยอมเชื่อว่าลูกตายแล้ว อุ้มศพลูกเพื่อให้ใครต่อใครช่วยปลุกให้ฟื้น อันนี้เรียกว่าไม่ยอมรับแบบปฏิเสธ 100% เลย แต่ตอนหลังก็ยอมรับได้นะเพราะว่าเห็นใครๆเขาก็เสียลูกบางใครๆก็เสียคนรักใครๆก็เสีย พ่อเสียแม่ไม่มีใครที่ไม่เคยเสียคนรักก็เริ่มยอมรับได้ ยอมรับได้ว่าลูกตายไปแล้วเอาศพลูกไป ฝังในสุสานในป่าช้า แต่ก็คงยังมีความโศกเศร้ามีความอาลัยอยู่ จนกระทั่งพระเจ้าได้แสดงธรรมให้ นางได้ลด หรือ สะบัดซึ่งความยึดติดถือมั่นนะ ให้เห็นโทษของความยึดติดถือมั่นนะ ว่าเนี่ย มันเหมือนกับน้ำป่าที่พัดพาผู้ที่หลับไหล ความตายก็พัดพาผู้ที่หลงไหลในรูปในทรัพย์ เหมือนน้ำป่าที่พัดพาผู้ที่หลับไหลไปฉะนั้น พอนางเห็นโทษของความยึดติดถือมั่นเนี่ย เกิดปัญญาขึ้นมา ก็ไม่มีความเศร้าโศกเสียใจหลงเหลืออยู่เลย เรียกว่ายอมรับได้อย่าง เต็มร้อย เพราะว่า ในสุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน อันนี้แสดงว่า ยอมรับความจริงได้เต็มร้อยเป็นการยอมรับด้วยใจสงบ แต่คนเราก็ไม่ต้องเป็นพระโสดาบันที่ยอมรับได้ด้วยใจสงบนะ คนที่ฝึกมาเข้าใจความจริงของชีวิต ก็จะยอมรับได้ง่าย ทั้งยอมรับด้วยหัวหรือเหตุผลแล้วก็ยอมรับด้วยใจ เพราะมีปัญญาเห็นความจริงของชีวิตของโลกเป็นเช่นนั้นเอง แต่ถ้ายังไม่มีปัญญานะอย่างน้อยมันก็ยังมีช่องทางให้เรายอมรับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ก็คือการมีสติ มีสติโดยเฉพาะสัมมาสติที่ทำให้เราเนี่ย เห็นไม่เข้าไปเป็น เมื่อมีความสูญเสีย มีความเศร้าโศกเกิดขึ้นก็เห็นไม่เข้าไปเป็น เมื่อมีความคับแค้นเกิดขึ้น โกรธก็เห็นไม่เข้าไปเป็น แล้วก็รู้ที่จะทำใจ วางใจเป็นกลางนะแต่ที่ครูบาอาจารย์ท่านใช้คำว่ารู้ซื่อๆไอ้รู้ซื่อๆนี่มันเป็นวิชาที่สำคัญมากนะ สำหรับปุถุชนเนี่ย เพราะมันทำให้เราเนี่ยสามารถยอมรับสิ่งต่างๆได้ ด้วยใจสงบ ที่แรกก็ยอมรับความคิดและอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยใจที่เป็นกลาง เพราะว่าไม่ผลักไสไม่กดข่มมัน พอยอมรับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจได้ ต่อไปมันก็จะยอมรับเหตุการณ์หรือสิ่งที่มากระทบใจได้ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การยอมรับ ด้วยใจสงบเนี่ยมันไม่ควรจะใช้กับเฉพาะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ แม้กระทั่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามันไม่ถูกใจเราเนี่ยเราก็ควรจะฝึกให้ยอมรับได้ ของบางอย่างมันปัญหาบางอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะ แต่ตราบใดที่มันไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะรักษาใจสงบได้ อย่างเช่นเสียงดังจากเพื่อนบ้านเนี่ย ที่จริงก็เปลี่ยนแปลงได้นะไปบอกเขาให้หยุดส่งเสียงหรือเสียงหมาเห่า เราก็เปลี่ยนแปลงได้นะลงไปแล้วก็ ไปสั่งให้มันหยุดเห่า ถ้ามันเชื่องนะ แต่ระหว่างที่มันยังไม่หยุดเห่าระหว่างที่ยังมีเสียงจากเพื่อนบ้านเนี่ย ตราบใดที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกใจเนี่ยเราก็สามารถฝึกใจให้ยอมรับ ด้วยใจสงบได้ที่จริงเราต้องฝึกมาถึงขั้นนี้ด้วยนะ ไม่ใช่รอว่าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเราถึงจะยอมรับด้วยใจสงบ แม้จะเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามันไม่ถูกใจเรา เราก็ต้องฝึกที่จะยอมรับมันได้ด้วยใจสงบ อากาศร้อนก็เปลี่ยนแปลงได้เปิดพัดลม แต่ตราบใดที่ยังไม่ได้เปิดพัดลมอากาศยังร้อนอยู่ เราก็ไม่ทุกข์ เรายอมรับมันได้ด้วยใจสงบคือว่าร้อนแต่กายนะแต่ว่าใจ สงบเย็น ยุงกัดนะยุงมารบกวน เราก็ลองเปลี่ยนแปลงได้ หาอะไรมาฉีด นะหรือว่าเอาพัดลมมาเป่า แต่ตราบใดที่ยังไม่ ได้ทำอย่างนั้น เราก็สามารถจะรักษาใจสงบได้ นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้น มันก็จะเป็นการซ้ำเติมจิตใจให้ทุกข์ นักปฏิบัติเนี่ยควรจะ ฝึกตรงนี้ด้วยนะ ฝึกให้ยอมรับสิ่งต่างๆได้ด้วยใจสงบ เมื่อเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจ ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มากระทบ หรือธรรมอารมณ์ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ ถ้าเราฝึก จนสามารถจะยอมรับสิ่งต่างๆด้วยใจสงบเนี่ย ถึงเวลาเจอ ทุกข์ที่รุนแรงที่ชนิดว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เราก็ไม่ทุกข์นะ แต่ถ้าเราไม่เริ่มฝึกตั้งแต่ รับมือกับสิ่งที่ไม่ถูกใจ ไปคิดแต่จะไปเปลี่ยนแปลงมันด้วยการ ไปสั่งให้เพื่อนบ้านหยุดส่งเสียงหรือไปสั่งให้หมาเห่า หรือคิดจะเปลี่ยนแปลงสิ่งภายนอกเช่นเปิดพัดลมเอายามาฉีด เราก็จะไม่ได้ฝึกใจเลย พอเราไม่ได้ฝึกใจ แม้แต่เรื่องเล็กน้อยพอเจอเรื่องใหญ่เจอเหตุการณ์ความสูญเสียพลัดพราก ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรือเจอความเจ็บป่วยที่รักษาไม่หาย ถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะยอมรับได้ยังไงไม่ต้องเกิดจะต้องยอมเกิดความเศร้าโศกเกิดความโกรธแค้นเกิดความวิตกกังวล กระสับกระส่ายทุรนทุรายโวยวายตีโพยตีพาย ถ้าเราไม่เริ่มจาก สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่ามันไม่ถูกใจเรา เราจะไปรับมือกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ได้อย่างไร อันนี้ข้อที่สองก็สำคัญนะ อะไรที่เปลี่ยนแปลงได้เนี่ยเราก็ต้องมีความกล้าที่จะเปลี่ยนหรือกล้าที่จะทำ หลายครั้งเนี่ยเราไม่กล้านะ ทั้งที่มันเปลี่ยนแปลงได้ไม่กล้านี่ก็อาจจะหมายถึงกลัวล้มเหลว กลัวคนไม่เห็นด้วย กลัวเสียเวลา ที่จริงเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้นะนอกจากต้องใช้ความกล้าต้องมีความเพียรด้วย เช่นเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะแต่หลายคนไม่กล้า หรือถึงกล้าแต่ว่าไม่มีความเพียร นะกลัวลำบากกลัวเหงากลัว ล้มเหลว ก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวไม่ได้สักที เพราะฉะนั้นความกล้านี่ก็สำคัญแต่ว่าจริงๆแล้วคงไม่พอมันต้องอาศัยความเพียรพยายามด้วย และที่สำคัญนะที่เขา ได้พูดในประการที่3เนี่ยก็คือปัญญา ในการแยกแยะสองสิ่งเนี่ยคือ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้อันนี้สำคัญนะ คนเราถ้าหากว่ามีปัญญาแยกแยะได้นี่ มันช่วยแก้ปัญหาไปได้เยอะเลยนะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ คนป่วยหนักเนี่ย ถ้าว่าเรา รู้นะ เรานี่หมายถึงหมอพยาบาลหรือผู้ดูแลถ้ารู้นะว่า ผู้ป่วยคนนี้เนี่ยยังไงก็รักษาไม่ได้คือตายแน่ เราก็จะไม่ใช้วิธีการยื้อหรือว่าทำทุกอย่าง เจาะคอปั๊มหัวใจ นะเจาะคอใส่ท่อปั๊มหัวใจผ่า เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะเพราะเรารู้ว่าทำอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีประโยชน์มีแต่สร้างความทุกข์ให้กับเขา เราก็จะใช้วิธีนั้นคือว่าให้การดูแลแบบประคับประคอง แต่ปัญหาคือ มันบอกได้ยากนะว่าคนไข้รายไหนเนี่ยที่ ถ้าทุ่มเทไปเต็มที่แล้วหาย แม้ต้องเจ็บตัวต้องผ่า ต้องฉายแสงเต็มที่ แต่ในบางรายทำอย่างนั้นไปก็ไม่มีประโยชน์ตายอย่างเดียว ในเมื่อเขาจะต้องตายแล้วเนี่ยไปทรมานก็ทำไมไปสร้างความทุกข์ทรมานให้กับเขาทำไม เราคงไม่ทำนะถ้าเรารู้ ว่าเขาตายแน่ แต่เราไม่รู้ไงเพราะเราไม่มีปัญญามากพอที่จะแยกแยะได้ว่า กรณีไหนที่ทำเต็มที่แล้วมีสิทธิ์รอด กรณีไหนทำเต็มที่แล้วยังไงก็ไม่รอด บางทีคนที่ป่วยเป็นเด็กนะโห พ่อแม่ก็อยากจะให้ลูกนะมีชีวิตรอดก็ทำทุกอย่างเลย ที่ลูกบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแม่ก็พ่อก็ยังไม่ยอมเพราะคิดว่า จะรักษาให้ลูกหาย สุดท้ายพอลูกตายพ่อแม่ก็เศร้าเสียใจว่า รู้งี้เนี่ย ไม่ต้องสร้างไม่ต้องทำอะไรกับลูกหรอกให้ลูกได้ไปเที่ยวทะเลให้ลูกได้ไปใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายอย่างมีความสุขดีกว่า พ่อแม่บางคนก็เสียใจเพราะเห็นเนี่ย อันนี้เพราะอะไรเพราะไม่รู้ไงว่า มีกรณีไหนนะที่ทำเต็มที่แล้วหาย มีกรณีไหนที่ทำเต็มที่ยังไงก็ไม่หาย ถ้าเรารู้แบบนี้เนี่ย เราก็ไม่จะไปสร้างความทุกข์ให้กับคนไข้หรือเราจะทำเต็มที่แล้วก็หายก็ถือว่าคุ้ม ที่จริงมันมีเยอะนะ ปัญหาหลายอย่างนี้ถ้าเรารู้ว่ามันแก้ได้เนี่ย มันก็จะง่ายแต่บางทีเราไม่รู้อย่างเช่นกรุงเทพเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยอีก20ปีข้างหน้าเนี่ย 40% ของพื้นที่จะโดนน้ำทะเลท่วม ไม่ใช่น้ำฝนนะน้ำทะเล อันนี้บางคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยมันป้องกันได้ป้องกันไม่ให้น้ำทะเลท่วมก็ทุ่มเทเข้าไปใหญ่ ทุ่มเทเงินหมื่นล้านแสนล้าน ถ้าเกิดว่ามันแก้ได้นะก็โชคดีไปแต่ถ้าเกิดแก้ไม่ได้เนี่ย มันก็คือความสูญเปล่า แต่ถ้าเรารู้ว่าแก้ไม่ได้นะเราก็ย้ายเมืองดีกว่า แต่ว่าเราไม่รู้ไงว่า เราไม่มีปัญญามากพอที่จะรู้ว่าจริงๆมันป้องกันน้ำทะเลไม่ให้ท่วมกรุงเทพได้หรือเปล่า แต่บางคนบอกว่าป้องกันได้ก็ทุ่มเทเข้าไปทุ่มเทเงินเป็นแสนล้านล้านล้านเข้าไป แต่ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็คือสูญเปล่า แต่ถ้าเรารู้ว่ามันแก้ไม่ได้นะเริ่มย้ายเมืองตั้งแต่ตอนนี้มันก็จะช่วยทำให้ลดความสูญเสียไปได้เยอะในภายภาคหน้า นี่คือโจทย์ที่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนเบอร์ก็เลยบอกนะขอภาวนาจากพระเจ้านะ ให้มีปัญญารู้ ว่าอะไรที่มันแก้ได้อะไรที่มันแก้ไม่ได้ แต่เราชาวพุทธเราจะพึ่งพระเจ้าไม่ได้นะก็ต้องพึ่งสติปัญญาของตัวหรือว่าร่วมมือกัน ค้นหา ช่วยกัน ระดมสมองเพื่อหาทางออก ว่า ตกลงโจทย์เนี่ยมันคืออะไรมันแก้ได้ไหมหรือแก้ไม่ได้ ที่จริงไม่ใช่เพราะเรื่องใหญ่เรื่องโตนะบางทีเรื่องง่ายๆเช่น สามีภรรยาเนี่ย บางคนบอกว่า อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น แยกกันดีกว่าแต่บางคนบอกว่า มันยังปรับกันได้นะยังปรับนิสัยใจคอกันได้นะสามารถจะอยู่กันได้นะ แต่บางคนอยู่ไปปรากฏว่า กลับแย่ลงทั้งคู่เลยบางทีถึงกับฆ่ากันเองก็มี บางคนบอกว่ารู้งี้นะหย่ากันไปดีกว่า แต่นี่คือสิ่งที่เราไม่รู้ไงเพราะบางคนคิดว่าอยู่ไป อาจจะ work ก็ได้อาจจะอยู่ด้วยกันได้กลายเป็น คู่รักที่เกื้อกูลกันก็ได้ อันนี้คือปัญหาเป็นปัญหาเป็นโจทย์ใหญ่ของชีวิตนะที่ มันต้องอาศัยปัญญาในการแยกแยะ แล้วถ้าเรามีปัญญานี่มันก็ช่วยได้ แต่ถ้าเรามีปัญญานี่ก็ ไอ้สิ่งที่เราทำไปอาจจะล้มเหลวก็ได้ หรือจะเกิดโทษตามมา อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะ